สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยวันที่เจ็ดเดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ากับวันอังคารเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลของวันที่หกจากกับแนวทางฮานอยสูตรเนี่ยสี่นอย สำหรับนอยเฉพาะกิจเนาะจ้าบน เก้าสองสี่ สองสี่แอดจอยจับคู่เข้าไปที่สี่สองตัวเน้นเต็มเต็มนอยเฉพาะกิจบนเนาะจ้าสองสี่สี่สองจ้าเด่นสี่รูดสี่มาจ้าล่างออกสี่ศูนย์โอ้โหสี่ศูนย์จับคู่สี่ สี่สองสี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์เสียดไปเนาะ ให้สี่หนึ่งมาสี่ศูนย์เนาะจ้าเด่นสี่รูดสี่ข้อเฮาเด้งเนาะจ้าสำหรับสายรูดบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจจ้า สำหรับน้อยพิเศษของเฮารุดไปเนาะจ้ามื้อนี้ติดเบิ้ลน้อยพิเศษกับน้อย ปกติเบิ้ลบ่มาแต่มาเลขหามเนาะศูนย์หาศูนย์น้อยพิเศษโอ้โห อ่าสำหรับน้อยพิเศษรูดไปจ้ะสำหรับน้อยปกติจ้า ผลจากบนออกสี่เก้าสอง เก้าสองสองเก้าแอดจอยจับคู่รูดไปอีกน้องจ้าจับคู่ให้สองเจ็ดสองแปดมาสองเก้าเด่นสองรูดสองของเฮามาเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติสายรูดของเฮาได้เนาะจ้ะเก้าสองสองเก้าน้อยปกติจ้า ล่างรูดไปเนาะจ้า สำหรับ วี ไอ พี จะสาม หกเจ็ดหกเจ็ดจับคู่รูดไปอีกเนาะจ้ะโอ้โหจับคู่ไอ้เจ็ดห้ามาเจ็ดหกเนาะจ้า เด่นเจ็ดรูดเจ็ดของเฮามาสำหรับสายรูดของเฮา วี ไอ พี บนหกเจ็ดเจ็ดหกจ้าเด้ง ล่างออกเจ็ดสี่เจ็ดสี่แอดจะจับคู่เข่ากันไปตรงตรงสองตัวล่างเนาะจ้า อ่าตรงตรงกันเลยทีเดียวเด้อจ้าเจ็ดสี่เด่นเจ็ดรูดเจ็ดของเฮามาจ้าเจ็ดกะบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับ วี ไอ พี กะ ผลสรุปฮานอยของวันที่หกมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ายินดีกับผู้ติดตามแนวทางครับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้ก็ถือว่า ยังได้เฮได้กรีดได้โดดกันอีกอยู่เนาะจะเข้ากันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะจะสำหรับฮานอยช่วงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่เจ็ดกันเลยจ้า สำหรับฮานอยวันที่เจ็ดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้านี่แอดจะขออธิบายนิดนึงเนาะจ้ะถ้าผิดพลาดกะหรือว่าหลุดไปมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้แนวทางของแอดจอยนี่ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลมากกว่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ถูกน้อยเนาะจ้ะติดเบิ้ลอยู่ทั้งเบิดสี่น้อยเนาะจ้ะบางเทื่อบางบางเทื่อบางครั้งน้อยก็อาจสิมา ได้อยู่ประมาณ สองน้อยเนาะจ้ะหรือว่า จากไดกะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่สี่น้อยเนาะอ่ะมื้อนี้ถ้าหลุดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางของแอดจอยนี่ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางสถิติมีเขามีรุดทุกวันเนาะจ้ะผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า อ่าสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้เนาะจ้ะกะแอดจอยขอเอาแบบ เคยลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ละกันเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้น้อยเฉพาะกิจ สำหรับน้อยเฉพาะกิจจะสี่ สามรูดสำหรับน้อยพิเศษ สี่ สาม สำหรับน้อยปกติจะ สี่ สาม สำหรับ วี ไอ พี จะ สี่ ห้าอ่ามือนี่ติดเบิ่นอยู่ถูกน้อยสำหรับน้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษน้อยปกติ น้อยสองน้อยนี่แอดจอยก็สิจับคู่ให้เนาะแต่ว่าน้อยปกตินี่แอดจอยสิขอรูดเบิ้ลไว้ให้ละกันเนาะจ้าตอนแรกว่าสิรูดเบิ้ลให้น้อย วี ไอ พี แต่ว่า วี ไอ พี นี่ยังมีเลขยังมีเลขหาอยู่เนาะยังมีเด่นหารูดหาเพราะฉะนั้นแอดจอยสิรูด เบิ้ลให้น้อยปกติละกันเนาะจ้าเผื่อพี่น้อง เอฟ ซี สายเจาะเนาะถ้ามักถ้าชอบกะ สิได้มีตัวเลือกเนาะจ้าสำหรับเลขเด่นสำหรับเลขเบิ้ลเนาะถ้าบ่มักเลขเบิ้ลก็ให้ถ้าบ่มักเลขเบิ้ลอยู่ในน้อยปกติให้พี่น้อง เอฟ ซี ดึง น้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษลงมาปกติเนาะจ้าอ่ะตามนี้เนาะ อ่ะสำหรับเด่น สี่รูดสี่เฉพาะกิจมีสี่ห้า สี่สาม สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด ติดเบิ้ลนักจนเหล็กเจาะบ่มีเนาะเด่นสี่เด่นเด่นสี่เด่นสามเนาะจะถ้ามักถ้ามักถ้าชอบการนำไปรูดได้เนาะจ้ะเพราะว่าสองตัวนี่ แอดจอยคิดว่าต้องไหลเนาะต้องมีเลขไหลเนาะจ้ะเด่นสี่เด่นสามเนาะจ้ะ สามมีสามห้า สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด น้อยพิเศษสี่สามคือกันเนาะสำหรับน้อยพิเศษตัวจอกอะคือกันเนาะจ้าสี่ห้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า สำหรับน้อยเฉพาะกิจเอสจอยต่างอยู่ที่สี่เก้าเนาะจ้าสี่เก้านี่ถ้ามักถ้าชอบกะสลับใส่กันได้เนาะจ้า ว่าอันนี้สามเจ็ดอ่าเพราะว่าอันนี้สี่แปดเนาะแต่ว่าเอสจอยเอาสี่ สี่เก้ามาใส่น้อยนี่เนาะจ้า เพราะว่าเด่นรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี สีรูดก็ได้เนาะจ้าสำหรับแต่ละน้อยเนาะจ้าเด่นสามรูดสามมีสามห้า สามสี่ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปดนี่อยู่น้อยนี่เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบการนำมาเป็นผลของปกติพิเศษได้เนาะ อ่าสำหรับน้อยปกติแอดจอยรูดเบิ้ลไว้ให้เนาะจ้าศูนย์ศูนย์ เพราะว่า ตัวเดียวกันเนาะจ้าขอรูดเบิ้ลไว้ละกันเนาะ ถ้าบ่มักเบิ้ลก็ตามที่แอดจอยบอกเนาะจ้าดึงสองน้อยนี่ลงมาน้อยปกติเนาะจ้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้าจ้ะ สำหรับน้อย วี ไอ พี จ้ะน้อย วี ไอ พี กับสี่เด่นสี่รูดสี่มี สี่สาม สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดจ้ะ เด่นห้ารูดห้ามี ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ห้าแปด ห้าสาม สี่หนึ่ง สี่หก สำหรับเลขเบิ้ลถูกน้อยที่แอดจอยเน้นจ้าเน้นอยู่ที่ สามสาม สี่สี่ ห้าห้า ห้าห้าแล้วก็สองสองจ้า สามห้าสามหนึ่ง สี่แปดสี่เก้า สามแปดสามหก สี่หนึ่ง สี่หกจ้านี่คือแนวทางฮานอยของมือนี้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามือนี้ก็ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลเนาะจ้าถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแอดจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า